เออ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 
ไม่ยืนใกล้ๆกันแล้วก็ยกขยบ นั่งขึ้นขึ้นลงลงเลย สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่กับผมมัสึ ZOUL Channel นะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Phasmophobia กันอีกแล้วนะครับ
วันนี้
จากที่
สัปดาห์นี้ฉลองครบรอบ1 ปี Phasmophobia นะ
ก็เลยเปิดเป็นเทคเลยครับตอนนี้บรรยากาศในห้อง
คึกคักนะ
โย
ให้เต้นก่อนตาย
คืน
ก่อน
<laughs>
โยกซ้ายโยกขวานะครับกับแขกรับเชิญนะฮะน้องวีกับคุณกาปุ้ยนะฮะเจ้าเก่า
เก่า
ดีครับ
แน่นอนนะ
นะฮะ
มีอะไรเราจะเอามาอัปเดตไว้ตลอด
แค่นี้แหละ ก็นี่ก็เป็นแพทครบรอบ1 ปี Phasmo นะฮะก็มีอะไรใหม่ๆเพิ่มมาเยอะเลยนะฮะมีลูกบอลเล่นด้วย
1 ปี แล้ว ลูกโป่งเนี่ยไม่ใช่ลูกบอล
Ghost Hunter นะฮะ
Ghost Hunt Ghost Hunt เอ๊ะ Hunting เนี่ย
Hunting Hunting
Hunting this Thai Happy Birthday ฮะฉลองครบรอบ1 ปี เราจะได้ปาร์ตี้กันเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะไปตายกัน
ก็เหมือนเดิมครับน้องวี
ครับ
ออกของหน่อย
อ๋อได้เลยครับผม
รอบนี้ว่าจะไปเผชิญโชค
ใช่ แค่เราออก
เรียบร้อย
คุณมาบ่อยแล้วไง
เออ
อืม
ตาโตะ ครบรอบ1 ปีนี่มีอะไรเพิ่มเข้ามาใหม่บ้างนะ ที่เด่น
ก็ก่อนหน้านั้นผมว่ามันเหมือนมีเสียงใหม่เพิ่มขึ้นมาอีกนะ
เออ
ๆอืม
อืม
เสียงผีเพิ่มขึ้นมา
อ่านหนังสือ
เดี๋ยวลองดูกันเป็นยังไง
เดี๋ยว ต้องลอง test ดูว่าหนังสือจะ อ่านออกไม่ใช่แล้ว
<laughs>
เออ ไม่ใช่หรอกเมื่อก่อนเมื่อตอนหนังสือคราวที่แล้วมันค่อนข้างที่จะแบบต้องเปิดหลายหน้ากว่าจะไปติ๊กต้องเปิดพลิกกลับไปพลิกกลับมาเพื่อดูนู่นดูนี่ เอ่มมันก็ เขาทำความเข้าใจยากกว่าเดิมอีก
นะครับด้วยตาหนังสือแบบใหม่นะครับกับตัวเจขึ้นมาว่าอะไรวะเนี่ย
<laughs> มันน่าเยอะกว่าเดิมวะเนี่ยแต่มันมีสารบัญ โอ้
แต่เหมือนเขาก็แยกหมวดให้นะว่าแบบ
ใช่ใช่
หมวดไหนที่เราจะได้ใช้เยอะมันก็จะมีสี่หมวดหลัก
evidence อันนี้โค้ดไทย อ๋อพอจิ้มปุ๊บมันไปเลยนี่ว่าเอออันนี้ง่ายขึ้น จิ้มที่ชื่อของผีที่เราจะหาข้อมูลมันก็จะนั่นไปเลยแล้วไม่จำเป็นต้องไปเปิดซ้ายเปิดขวาละ Evidence นี่ก็คืออ๋อแล้วมันจะตัดให้อย่างนี้เลยโอเคเอ้ยง่ายขึ้นเยอะเลย
ผม ชอบนะเห็นอย่างเงี้ยผมชอบแล้วมันเข้าใจง่ายดี
อันนี้ เออตอนเอ้ย
ปรับตัวนิดนึง
<laughs> แต่พอลองกดเล่นๆดูเออเออเอออย่างนี้มันดูเข้าท่ากว่าฮะ ดูสมจริงขึ้นด้วยแหละเออจะว่า อ่ะ รอบนี้นะ ให้ ผีชื่อเบ็ตตี้ทอมสัน ให้ผีดับเทียน แล้วก็ให้ผีดับธูป แล้วให้ผีเหยียบเกลือ
ถูก
ดับเทียนดับธูปเหยียบเกลือ ครบครันอย่างนี้
ไปเลยจัดไปไว้
อันนี้ จัดไป เดี๋ยวก่อนนะ เอาอะไรไปอีกดีวะ นี่ดีกว่า
โอ้โหตรงนี้เลย5 ขีด
อ่ะมาถึง
โอ้
โอ้ห้องนี้เลย
มาถึงกันเลย 5 ขีดเลยเหรอ
ห้อง ห้องข้างหน้าเนี่ยเลยอะ ประตูห้องน้ำเหรอ
หรือว่าตรงนี้อ่ะหรือว่าตรงนี้วะ
ห้องครัวมั้งครับห้องครัวค่อนข้างเย็นนะ
ห้องครัวสินะ โอ้โออุณหภูมิ3เลยอะ
อะไรกันวะ รอบนี้แบบ
อืมอย่างไว
มาเจอเลย
ขนาดเปิ ดไฟ ขนาดเปิดไฟยังอุณหภูมิ
ผมว่าห้องนั้นก็ห้องครัวแล้วเพราะว่าในห้องน้ำก็ดูเย็น
ไหนไหนไหนเดี๋ยวขอดูในห้องน้ำหน่อย
ๆโซนเนี่ยแหละครับผมว่า ห้องน้ำห้องครัว เออเออเออมันเขียนแล้ว
อ่า
อะไรวะ
โอ้เขียน <laughs> เฮ้ย
<laughs> โคตรไว
อะไร You are you so serious? You are angry? Yeah, Betty, talk to me. I want to talk to you. Come on, Betty, Betty, talk to me, please. Betty, Betty Thompson, Betty Thompson, give us a sign, please. Betty Thompson, give us a sign. Don't angry. I don't want to hit you. I want to search you. Come on, Betty. Come on, come on. Come on, Betty, talk to me. How old are you? Where are you?
เฮ้ยเหมือนกระซิบ
เอ๊ะ Say what
ค่อย
again please where are you where are you Betty แต่มี spirit box แล้ว
ๆอืม
โอเค spirit box เขียนนะพอแล้วจริงตะกี้อะไร
<laughs> ครบ EF 5
ก่อนนะ EMF 5
มันเขียนกับ spirit box ห้าเลยเหรอ
สปิริต อ๋อ
E
ห้าเลยทีเดียว
ไม่ทันผมไม่ทัน
EMF 5แล้วก็
แล้ว
โอเคที่เหลือก็นั่นละ
อะไร
เล่นกับผี
เล่น เดี๋ยวไปเอาธูปกับเทียนกัน
วาง
ธูปเทียน
ผมวางเกลือให้ก็ได้
เออจะ เอา
เทียนมาละ
พี่มาเอาเทียนใช่ไหมเดี๋ยวก็จะเอาธูปไป
โอ้โคตรไว ไวจนงง
เอ๊ะวางเทียนยัง
กด F แล้วครับ โอ้โหเดินแล้ว
โอมเลิกกึกเกยเบตตี้เอ๋ยจงออกมาโอมเลิกกึย อ้าว เบตตี้จงออกมาโอมเลิกกึกเกย
เทียนด้วย
Come on หมดไปสองดามแล้วเดี๋ยวไปดูกัน โอเคเงื่อนไขผ่านเรียบ
<laughs> อะไรวะรอบนี้แบบง่ายจัด
โคตรไว
ไอ้ยัยไอ้ยัยไอ้ยัยสัว
ตอบกันหมดทุกคนแล้วเนาะสปิริต
เออต่อหมดแล้วเดี๋ยว <laughs> กลับขึ้นรถก่อน รอบนี้ขอหาเงินบ้าง
โอเค
อะไรกัน
ไวไว
ถ่ายรูป
speed
อะไรกัน
ถ่ายรูป
จัด
เนี่ย จะไปถ่ายรูปผี
ไม่ถ่าย
ได้อยู่นะ
ถ่ายอะไรยัง
ผมถ่ายแค่น้ำดำเอง
ยังไม่ได้ถ่าย งั้นงั้นไป
ถ่าย ถ่ายรูป
ไปเล่นกับมันหน่อย งั้นไปเล่นกับมันเพิ่มหน่อยก็ได้ ไปเล่นกับเบตตี้เพิ่มหน่อย เอ้ยเบตตี้ come to party man one year anniversary come on เบตตี้ one year anniversary come on party time party time เบตตี้ come on Betty party time
Give us a sign.
party time yeah
Yeah.
I want party
ไปละ
อะไร อะไรกัน มันไม่ใช่คนออกทุนไม่ใช่
ก็ครบแล้วนี่ถ่ายรูป ครบหมดแล้วนี่มา
โอเคฮะวางเทียนด้วย Happy birthday
Happy birthday to you
ถ่ายแต่รูปน้ำดำอ่ะผีไม่โผล่ ผมก็ไม่อยากเสี่ยง
ผีไม่โผล่ อืม ป่ะ
ไปงั้นก็ปิดเลยก็ได้ถ้าตอบแล้ว
เห็นแล้วตอบหมดละ ไอ้ยัยเร็วเหลือเกิน
ไวมากเป็นรอบที่ไวมากเลยในรอบหลายเดือน
เออ ในรอบหลายเดือนปกติแม่น professional จะแบบใช้เวลานานกว่านี้พอสมควรเลย
เดินเข้ามาไป5 ขีดเลย
<coughs> sanity ยังไม่ทันลดเลย <laughs>
<laughs>
ตึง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 โอ้โห1 นาที มี เวลาโดยรวมแค่4 นาทีเองอะ ถึงบ้านทัน
โอ้โหปลาเผา
ฟาร์มเฮาสดใหม่ทุกเช้า บ้านนี้นะมี ไม่เค
ไม่มีใครไม่ตาย
ไม่เคยมี ไม่ไม่มีใครไม่ตายฮะทุกคนที่เข้าไปสำรวจบ้านนี้จะต้องสังเวยหนึ่งศพตลอด ดูซิว่ารอบนี้ อาถรรพ์จะถูกล้างได้หรือไม่ ในรอบ1 ปี
เอาจริงๆลงทุกครั้งแตกทุกครั้งเข้าบ้านหลังเนี้ย
ก็ใช่ก็ใช่ใช่จริงๆอ่ะรอบบ้านหลังเนี้ยตายทุกครั้งจริงๆอะ เงื่อนไขรอบนี้คือถ่ายรูปผี
โอ้โหงานยาก
ให้แล้วก็ให้ อะไรเดี๋ยว
เหยียบ crucifix
เหยียบ crucifix ให้ผีเหยียบ crucifix ไม้กางเขนอ่ะแล้วก็ อะไรเนี่ย
อันที่สามเนี่ยอันที่สามเนี่ยผมรู้สึกว่าจะยากเลย
อันที่ ใช่ คือต้องถือธูปอ่ะตอนที่มันกำลังไล่อะ
ตอน ตอนผี ใช่ตอนผีมันฮันคือต้องจุดธูปไล่มัน
โอ้
ตอนมันเข้ามาใกล้ตัวเราเท่านั้นด้วย
เย็ดเค ยากอันเนี้ย
อันนี้ผมว่า ถ้าไม่ได้อยากทำขนาดนั้นก็ข้ามก็เลยบางแอนเนี่ย
ไอ้
โอ้ยบอยันอยู่แล้ว
นี่แล้ว
ไม่เอาตังค์เหรอครับ
ขนาดนี้
<laughs>
มาถึงขนาดนี้แล้ว
ถึงขนาดนี้แล้วยังไงก็ต้องลุย นันตมูนันฮัสตา โอ้ โอ้ไฟมาถึงก็ไฟดับเลยต้องไปเปิดคัทเอาท์ก่อน
เช็คแล้วอยู่ไอ้นั่นนะอะไรนะ ใต้หลังคา
ลง
โอ้
อ๋อใต้หลังคาเลยใช่ไหมโอเคได้จะไปจัดการนะฮะ เฮ้ย ทำไมตรงบันไดอุณหภูมิ3ต่ำมาก
อืมรู้สึกเหมือนกัน
เอ๊ะตรงนี้ก็ต่ำ
หรือว่ามันจะอยู่โซนนี้วะ ผมว่าอาจจะอยู่โซนนี้แหละ
โอเค เดี๋ยวต้อง ที่จะให้แน่นอนต้องไปเปิดไฟก่อนแล้วก็
ใครเปิดไฟอะ
เรียบร้อยเปิดไฟละ
พี่มัดลองเช็คตรงชั้นสองตรงตามทางเดินก็ได้เพราะรู้สึก
ของพี่อยู่ชั้นล่างห้องเครื่องมือช่าง
อ๋อ
งั้นเดี๋ยวก็จะเช็คตรงนี้ฮะ
ห้องน้ำ
เอ้าอันนี้มันไปชั้นนี่ดีกว่า สวิตช์ไฟของตรงทางเดินนี่มันอยู่ตรงไหนวะ อ๋อเจอแล้ว ตรงทางขึ้น ทางใต้หลังคาอุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ6 ถึง 10ถือว่าไม่ต่ำ ตอนนี้ไม่ปกติตรงนี้ปกติดี ตรงนี้5 ถึง 8ยังปกติดีอยู่
อืม
4 6 ถึง 6 ถึง 7เอ้ย6 ถึง 9ตอนนี้ก็ปกติ เจอกระดูกนะ ตรงห้องที่มีพัดลม ห้องตรงที่มีพัดลมตรงนี้ อุณหภูมิไม่มีไม่ยัง อุ้ย หนาว
ตรงไหน
อืม
ตรง ตรงห้องข้างๆห้องห้องที่มีพัดลม ห้องกินข้าว
ข้าวข้างล่างอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ อุณหภูมิ-3โอเคห้องนี้แหละ
เพราะว่าหนาวแล้วหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวปิดไฟตรงนี้ก่อนเพื่อเดี๋ยวไฟมันจะได้ไม่ spark ห้องนี้ห้องนี้
ตรงนี้เลยใช่ไหม
ใช่ใช่ เดี๋ยวก่อนนะ Mark Clark Give us a sign Here we go Mark Clark Freezing Mark Clark give us a sign please Where are you Mark Clark Mark Mark Clark Give us a sign โอ้มันปรากฏตัวแล้ว เออ
กล้องไม่มีกล้องเดี๋ยวผมเอาก่อน
แต่ แต่มันไม่ยอมพูดอะ Clark are you Can we talk Can we talk to you Mark Come on Mark Are you okay You look not okay Mark Come on Why are you shutting อ๋อไม่ได้ปิดนะ Mark talk to me Talk to me Mark
มี fingerprint นะ
มีได้ใช่ไหม
มี
โอเค
กินแล้วบ้างนะมีเครื่องบินด้วย
Fingerprint Freezing The Demon Hantu Jinn มัน โอ้
แค่มัน
โอ้ยเฮ้ย Don't fool Don't fool talking you know Don't breathe Come on talk to me มันชอบปิดไฟด้วยนะมันอาจจะเป็นนั่นก็ได้
ก็เหลือเบาะแสอยู่สองอย่างป่ะ ใช่ไหม
ถ้า มาใส่สองอย่าง โอ
อ้าวเรียบร้อย
้ shit
เจ๊
กำลัง
โอ้ยโอ้ยเชี่ยไม่มันไม่อยู่มันไม่อยู่ห้องนั้นเหรอ เฮ้ยแต่เดี๋ยวมันเดินช้ามันเดินช้ามาก
เฮ้ยกดออฟ
โอเคครบ ฮันตู อ่า ไปละหนึ่ง
ไปเลยหนึ่ง
ตายทุกรอบจริงๆด้วยไปไอ้บ้านหลังนี้
กดออฟ ฟิกเกอร์ปริน ซิ่ง นะครับ เหลือ quest อะไรบ้างโอ้ยังไม่ทำอะไรเลยนะเนี่ย
ทุก quest
ปัญหา เดี๋ยวทุก quest
ดูผี
อย่างมากระหว่างข้อสี่ก่อนไอ้ข้อสองกับสามเนี่ยยากแต่สามว่ายากสุด
ผีมันแกงเงอเจ้า มันโผล่มันทะลุประตูไอ้มันทะลุเพดานจากอีกห้องหนึ่งดักเลยอะ
จริงๆพี่มัดกินยาก็ได้นะเผื่อ
เรา
ลดโอกาสฮัน
จะถ่ายรูปหรือเราจะนี่ดีวะ
ถ่ายรูปน่าจะง่ายกว่า
ผมว่าหวังข้อสองก่อน ไอ้ข้อสามมายากไป
ข้อสามยากไปมันต้องเสี่ยงมากเลยนะ การโดนหันแล้วก็นั่น
โอเครอถ่ายดีกว่า
เออ
เดี๋ยวก่อนนะ
แอร์สเปรย์เลยไหม
มืดเลย
Can you show yourself? กล้องไปไหนแล้ววะ อ๋อ
มืดจัด
เรสปาร์ตี้มาร์ค
ผมดับไปเลยเลยว่า
Can you show yourself? Do something. Give us a sign. Can you show yourself?
Let's party time Mark come on
Show us. โอ้โห เงียบเชียบเลย
Come on
เปลี่ยนแผนแล้ว
Mark
Are you here?
เอ่อ
Can you show yourself?
ตอนนั้นก็เจ้า บอกมันว่าไงวะแล้วมันโผล่มาเลย
Where are you?
อ๋อดอนฟูดอน
Done food.
ดอนฟูสปีก
Mark Charge. Show yourself.
เริ่มกระตุก
speaking not full ไป กวนตีนผี
Can you show yourself? Can you show yourself?
กวนตีนผีที่เดียวโดนล่อเลย
Where are you? Where are you?
มาร์คคัก Hello Happy birthday to you.
Happy birthday.
Show yourself. Show yourself.
Show yourself.
Sure
Oh yeah.
Show yourself. Where are you? Where are you? โหมันทิ้งรัวๆเลยอ๋อผีกับโป้ยมา
ไม่ใช่ผี <laughs>
Show yourself.
เฮ้ยมาร์ค
มันโผล่ตรงไหนนะผีอะ
ตอนแรกอะก็จะเห็นมันอยู่ตรงโต๊ะที่โต๊ะทำครัวตรงนี้
นะฮะ
ก็จะเลยวิ่งออกไปข้างนอกแล้วกะจะไปเข้าอีกห้องหนึ่งแม่งดันทะลุกำแพงไปอีกห้อง แล้วก็แตกเลย มันอาจจะอยู่ตรงนี้ก็ได้ห้องครัว ตรงนี้เลย วิ่งเข้าวิ่งออก
มาคราก Can you show yourself? Where are you? Are you here?
Hey Mark, let's party. Come on, I have a beer and whiskey. Come on, come by. <laughs>
<laughs>
Fine, thank you, and you?
No. <laughs>
Sit down, please.
Yeah.
Good morning, teacher.
Yeah, I have five. ทำอะไร
ลูกแบบ Where are you? Where are you? Can you show yourself?
Hey,
Can you show yourself? Show up, show up.
this is not fair, Mark. Why is only me, huh? <laughs> Why you sure yourself is only me? Don't. This not fair. Come on.
ไม่โผล่จนท้อ
ว่าเอ้ย
มันไม่คิดจะโผล่จริงเลย
มันหักกูพระเจ้าเป็น ครั้งเดียวแล้วก็ไปเลยเนี่ย นี่อ่ะเบียร์ปี1776เนี่ย300กว่าปีมาแล้วเนี่ยอะยังเก็บไว้อย่างเงี้ย เอาจะถ้าเกิดไม่โผล่มาเนี่ยจะโยนทิ้งนะโยนทิ้งถังขยะเลยนะ ม่อน
ไม่รู้ผมว่าผมพอ
เออ
มันไม่โผล่อะพูดเรียกก็ไม่โผล่ไม่อะไรเลยมาแค่เดินอย่างเดียว
มันไม่ออกมันไม่ออก เออ
ท้อเลย
ไปไปไป เออ สุดท้ายก็ต้องแตกจนได้ในบ้านหลังนี้ เหี้ยจริงเลย
อาถรรพ์ก็ยังดำเนินต่อไป
เอออาถรรพ์ยังไม่ถูกแก้ไข เออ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 
ครับก็เป็นไงกันบ้างครับคุณผู้ชมครับสำหรับ Phasmophobia Happy Birthday ครบรอบ1 ปีนะ
<laughs>
<laughs>
ขอบคุณนะครับสำหรับกาโป้ยนะครับแล้วก็น้องบุยนะฮะที่มาร่วมเล่นเกมกับเราในวันนี้นะฮะแล้วก็
ครับผม
น้องอวมเซเว่นนะมาเกาะบอกกับเราในวันนี้ด้วย
ที่อยู่ดีโผล่มา <laughs> สวัสดีครับ
อ่ะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมแล้วก็เพื่อนๆนะครับลำลาคุณผู้ชมกันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คราวหน้านะครับมีอะไรอัปเดตดีๆก็จะมาฝากกันนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีคร
ดีครัับ
บเออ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 เซิงเซิงเซิง
โยโย่ <laughs>
<laughs>